ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายวันก่อนอาตมาได้บรรยายเรื่องของท่าน พระรัฐบาลนะซึ่ง ถึงตอนที่พระเจ้าโกรพยะได้ถาม ท่านพระรัฐบาลว่า ท่านพระรัฐบาลเห็นประโยชน์อะไร จึง ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตทั้งทั้งที่ท่านไม่ได้ประสบความเสื่อม ทั้งสี่อย่างนี้เลยนะคือความเสื่อมเพราะ เสื่อมเพราะอะไรบ้างโยม นะเสื่อมเพราะ ชรานะเสื่อมเพราะความเจ็บไข้เสื่อมเพราะโภคสมบัติแล้วก็ เสื่อมจากญาติเนี่ยท่านไม่ได้ประสบความเสื่อม ทั้งสี่อย่างนี้เลยทำไมจึงออกบวชได้ก็สงสัยนะ ทีนี้ ท่านพระรัฐบาลจะ ตอบว่าอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อเลยนะว่าด้วยธรรมุเทศสี่ ท่านพระรัฐบาลถวายพระพรว่ามีอยู่แลมหาบพิตร พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมุเทศสี่ข้อ ที่อาตมาภาพรู้เห็นและได้ฟังแล้ว จึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ธรรมุเทศสี่ข้อเป็นไฉนคือ ดูก่อน มหาบพิตร ธรรมุเทศข้อที่หนึ่งว่าโลกอัญชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืนดังนี้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้ว ที่อาตมาภาพรู้เห็นและได้ฟังแล้วจึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ที่ว่าโลกอัญชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืนนี้เดี๋ยวโยมค่อยฟัง ท่านจะพระพุทธเจ้าพระองค์จะทรงขยายในตอนหลังนะ โยมฟังธรรมมุเทศสี่ข้อนี้ให้จบก่อนนะ สองดูก่อนมหาบพิตร ธรรมมุเทศข้อที่สองว่าโลกไม่มีผู้ต้านทานไม่เป็นใหญ่เฉพาะตนดังนี้แล อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงแล้วที่อาตมาภาพรู้เห็นและได้ฟังแล้วจึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต สามดูก่อนมหาบพิตรธรรมุเทศข้อที่สามว่าโลก ไม่มีอะไรเป็นของตน จำต้องละ สิ่งทั้งปวงไปดังนี้แล อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้ว ที่อาตมาภาพรู้เห็นและได้ฟังแล้วจึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต สี่ดูก่อนมหาบพิตร ธรรมุเทศข้อที่สี่ว่าโลกบกพร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสแห่งตัณหาดังนี้แล อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้ว ที่อาตมาภาพรู้เห็นและได้ฟังแล้ว จึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ดูก่อนมหาบพิตร ธรรมุเทศ สี่ข้อนี้แล อันพระผู้มีพระภาค พระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงแล้ว ที่อาตมาภาพรู้เห็นและได้ฟังแล้วจึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ธรรมุเทศสี่ก็คือว่าธรรมะ แล้วก็อุเทศโยม อุเทศของธรรมะคือหัวหัวข้อธรรมสี่หัวข้อนะ คือหนึ่ง หัวข้อธรรมที่ว่าโลกอัญชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืน สอง โลก ไม่มีผู้ต้านทานไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน แล้วก็สามนะโลกไม่มีอะไรเป็นของของตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป แล้วก็สี่นะ โลกพล่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสแห่งตัณหา อันนี้เรียกว่าธรรมุเทศสี่ข้อนะที่ท่านพระรัฐบาล เคยได้ฟังตอนเป็นคฤหัสถ์ เมื่อได้ฟังธรรมุเทศสี่ข้อนี้เนี่ย จึงได้ อา ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ทีนี้ พระเจ้าโกรัพยะก็ได้ ตรัสถามว่า ท่านรัฐบาลกล่าวว่า โลกอัญชรานำไป ไม่ยั่งยืนดังนี้ ก็เนื้อความแห่งภาษิตนี้ จะพึงเห็นได้อย่างไร นะที่ว่าโลกถูกชรานำเข้าไปนี่เป็นอย่างไร ดูก่อนมหาบพิตร มหาบพิตรจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน มหาบพิตรเมื่อมีพระชนมายุ ยี่สิบ ปีก็ดียี่สิบห้าปีก็ดี ในเพลงช้างก็ดีเพลงม้าก็ดี เพลงรถก็ดีเพลงธนูก็ดีเพลงอาวุธก็ดี ทรงศึกษาอย่างคล่องแคล่ว ทรงมีกำลัง พระเพลา มีกำลังพระพาหา มีพระกายสามารถ เคยทรงเข้าสงครามมาแล้วหรืออืมจริงไหมตอนอายุรุ่นๆนะนะ ปฐมวัยเนี่ยกำลังวังชามีมากขนาดนั้นใช่หรือเปล่า ท่านรัฐบาลข้าพเจ้าเมื่อมีอายุยี่สิบปีก็ดี ยี่สิบห้าปีก็ดี ในเพลงช้าเพลงม้า เพลงรถเพลงธนูเพลงอาวุธ ก็ดีได้ศึกษาอย่างคล่องแคล่วมีกำลังขากำลังแขน มีตนสามารถ เคยเข้าสงครามแล้ว บางครั้งข้าพเจ้าสำคัญว่ามีฤทธิ์ <laughs> กำลังเยอะมากโยม ไม่เห็นใครที่จะเสมอด้วยกำลังของตนจริงตอนนั้นน่ะ มีกำลังมากจริง พระรัฐบาลก็ได้พูดต่อไปว่าดูก่อนมหาบพิตร มหาบพิตรจะเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉนแม้เดี๋ยวนี้ มหาบพิตร ยังมีกำลัง พระเพลา มีกำลังพระพาหามีพระกายสามารถเข้าสงครามเหมือนฉะนั้นได้หรือ มีกำลังวังชาเหมือนตอนเป็นหนุ่มๆอยู่หรือเปล่า ข้อนี้หาไม่ได้ เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าแก่แล้ว เจริญวัยแล้วเป็นผู้ใหญ่ล่วงกาลผ่านวัยมาโดยลำดับแล้ว วัยของข้าพเจ้าล่วงเข้า แปดสิบ โยมแปดสิบแล้วนะ บางครั้งข้าพเจ้าคิดว่าจากย่างเท้าที่นี่ก็ไพร่ย่างไปที่อื่น คือไม่ไม่เป็นเหมือนเดิมนะ ดูก่อนมหาบพิตรเนื้อความนี้แลที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงหมายถึง ตรัสธรรมุทเทศข้อที่หนึ่งว่า โลกอัญชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืน ที่อาตมาภาพรู้ เห็นและได้ฟังแล้ว จึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต อืมโยมฟัง เห็นจริง ตามท่านหรือเปล่าโยม เป็นความจริงที่ พิสูจน์ได้นะโยมนะเป็นวิทยาศาสตร์เป็นคำสอนที่ มีเหตุมีผลโยม ไม่ใช่ลักษณะ ด้นด้นเดา หรือว่านึก จินตนาการเอาว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ แต่พระองค์ทรงแสดงธรรมะเนี่ยให้ผู้ฟังตรีตรองเห็นจริงได้ด้วยตัวเองนะด้วยปัญญาของตนเองเนี่ย ว่า โลกคือหมู่สัตว์นี้ถูกชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืนจริงๆโยมเป็นสัจธรรมเป็นของแท้ ซึ่ง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่คล่ำคล้านะท่านจึงบอกว่า ธรรมะ ของสัตบุรุษนั้นหาคล่ำคล้าไม่นะราชรถอันวิจิตรยังคล่ำคล้าได้ แต่ธรรมะของสัพพุรุษหาเข้าถึงความคร่ำคร่าไม่นะตรัสไว้อย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นโยมอดีตก็เคย แก่อย่างนี้ปัจจุบันก็จะแก่อนาคต ใครเกิดมาก็จะ แก่ถูกชรานำเข้าไปอย่างนี้แหละ เมื่อท่านพระรัฐบาลได้ตอบอย่างนี้แล้ว พระเจ้าโกรพยะก็ได้ตรัสว่าดูก่อน ท่านรัฐบาล น่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาแล้ว ข้อว่าโลกอัญชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืน อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสดีแล้ว ดูก่อนท่านรัฐบาลเป็นความจริง โลกอัญชรานำเข้าไป ไม่ยั่งยืนในราชสกุลนี้ มีหมู่ช้าง หมู่ม้าหมู่รถ และหมู่คนเดินเท้าผู้ใดจัก ครอบงำอันตรายของเราได้ อืมอันนี้ก็ เป็น ความจริงนะโยมว่า โลกนั้น ถูกชรานำเข้าไปโยม นะไม่ยั่งยืนแม้จะมี ผลช้างผลม้าผลรถที่จะเอามาต่อต้านกับความแก่ความชราก็ต่อต้านไม่ได้ครอบงำความแก่ความชราไม่ได้โยม อันนี้ พระเจ้าโกรพยะก็ยอมรับว่าเป็นความจริงว่า ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสนั้น เป็นความจริงคัดค้านไม่ได้เลยโยม ทีนี้ พระเจ้าโกรพยะก็ได้ตรัส ต่อไปว่า ท่านรัฐบาลกล่าวว่าโลกไม่มีผู้ต้านทาน ไม่เป็นใหญ่เฉพาะตนดังนี้ ก็เนื้อความแห่งภาษิตนี้ จะพึงเห็นได้อย่างไร มหาบพิตรจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน มหาบพิตรเคยทรงประชวรหนักบ้างหรือไม่ ดูก่อน ท่านรัฐบาล ข้าพเจ้าเคยเจ็บหนักอยู่ บางครั้งบรรดามิตรอำมาตย์ญาสาโลหิตแวดล้อมข้าพเจ้าอยู่ด้วยสำคัญว่าพระเจ้าโกรพยะจักสวรรคตบัดนี้ พระเจ้าโกรพยะจักสวรรคตบัดนี้ดังนี้โอ้แสดงว่าเคยไปชวนหนักมามากแล้วโยม ดูก่อนมหาบพิตร มหาบพิตร จะทรงเข้าพระทัย ความข้อนั้นเป็นไฉน มหาบพิตรได้มิตรอำมาตย์ญาติสาโลหิต ที่มหาบพิตรจะขอร้องว่า มิตรอำมาตย์ญาติสาโลหิตผู้เจริญของเราที่มีอยู่ทั้งหมด จงมาช่วยแบ่งเวทนานี้ไป โดยให้เราได้เสวยเวทนาเบาบางลง ดังนี้ หรือว่ามหาบพิตรต้องเสวยเวทนาแต่พระองค์เดียว ดูก่อนท่านรัฐบาลข้าพเจ้า จะได้มิตรอำมาตย์ญาติสาโลหิต ที่ข้าพเจ้าจะขอร้องว่า มิตรอำมาตย์ญาติสาโลหิตที่มีอยู่ทั้งหมด จงมาช่วยแบ่งเวทนานี้ไป โดยให้เราได้เสวยเวทนาเบาบางลงไปดังนี้ก็หาไม่ได้ที่แท้ข้าพเจ้าต้องเสวยเวทนานั้นแต่ผู้เดียวอืมโยมอันนี้ก็เป็น ความจริงนะ ที่ว่า อ่า ในโยมฟัง ท่านจะ สรุปนะ ดูก่อนมหาบพิตร เนื้อความนี้แลที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงหมายถึงตรัสธรรมมุตเทศข้อที่สองว่าโลกไม่มีผู้ต้านทาน ไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน ที่อาตมาภาพรู้ เห็นและได้ฟังแล้ว จึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จริงไหมโยมคัดค้านไม่ได้เลยนะคำสอนของพระพุทธเจ้า ในแต่ละหมวดแต่ละหมวดนี่โดยเฉพาะในหมวดนี้ว่าโลกไม่มีผู้ต้านทานเนี่ย พ่อก็จะต้านทานลูกไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายไม่ได้นะ แม้ลูกจะต้านทานพ่อแม่ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายไม่ได้โยมไม่มีใคร ต้านทานใครได้เลยแม้ตัวเองกำลังเจ็บปวดแสนจะทุกข์ทรมานอยู่ก็ต้านทานว่า ขออย่าเจ็บอย่าปวดอย่าทุกข์อย่าทรมานเลยนี่ก็ต้านทานไม่ได้นี่แหละจึงเรียกว่า โลก ไม่มีผู้ต้านทานโยม ทีนี้เมื่อท่านพระรัฐบาลได้ตอบ อย่างนี้แล้ว พระเจ้าโกรพยะก็ตรัสว่าดูก่อน ท่านรัฐบาล น่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาแล้ว ข้อว่าโลก ไม่มีผู้ต้านทานไม่เป็นใหญ่เฉพาะตนนี้ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสดีแล้ว ท่านรัฐบาลเป็นความจริง โลกไม่มีผู้ต้านทาน ไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน ในราชสกุลนี้มีเงินและทองอยู่ที่พื้นดิน และในอากาศมาก อืมอันนี้ก็ <laughs> คงจะอุปมาคล้ายกันนะว่าแม้จะมี เงินทองอยู่ที่พื้นดินมากมายก็ตามโยมแต่ว่าเงินทองเหล่านี้ก็มาต้านทาน ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตาย ต้านทานไม่ได้โยมนะ ต่อมานะ ท่านพระรัฐบาลกล่าวว่าโลก ไม่มีอะไรเป็นของของตน จำต้องทิ้งสิ่งทั้งปวงไปดังนี้ ก็เนื้อความแห่งภาษิตนี้ จะพึงเห็นได้อย่างไร ดูก่อนมหาบพิตร มหาบพิตรจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน เดี๋ยวนี้ มหาบพิตรเอิบอิ่มพรั่งพร้อมด้วยกามคุณห้าบำเรอพระองค์อยู่ฉันใด มหาบพิตร จักได้สมพระราชประสงค์ว่าแม้ในโลกหน้า คือชาติหน้าที่จะเกิดนะนะ เราจักเป็นผู้อิ่มเอิบพรั่งพร้อมด้วยกามคุณห้าบำเรอตนอยู่ฉันนั้น หรือว่าชนเหล่าอื่นจักปกครองโภคสมบัตินี้ ส่วนมหาบพิตรก็จักเสด็จ ไปตามยถากรรม ทรัพย์สมบัติ ที่มีอยู่มากมายในโลกนี้เนี่ยจะขนเอาไปในโลกหน้าได้หรือเปล่านะ ทีนี้พระเจ้าโกรพยะก็ได้ตรัส ตอบว่า ท่านรัฐบาล เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าอิ่มเอิบพรั่งพร้อมด้วยกามคุณห้าบำเรอตนอยู่ฉันใดข้าพเจ้าจักได้ ขอไปข้าพเจ้า จักไม่ได้ความประสงค์ว่าแม้ในโลกหน้า เราจะเป็นผู้อิ่มเอิบพรั่งพร้อมด้วยกามคุณห้าบำเรอตนอยู่ ฉันนั้น ที่แท้ ชนเหล่าอื่นจักปกครองโภคสมบัตินี้ส่วนข้าพเจ้าก็จักไปตามยถากรรม เอาไปไม่ได้โยมขนไปไม่ได้นะ ดูก่อนมหาบพิตรเนื้อความนี้แลอันพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงหมายถึง ตรัสธรรมมุตเทศข้อที่สามว่าโลก ไม่มีอะไรเป็นของตน จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป ที่อาตมาภาพรู้เห็นและได้ฟังแล้ว จึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต อืมอย่าว่าแต่ทรัพย์สมบัติภายนอกเลยโยมที่เอาไปไม่ได้นะ แม้แต่ทรัพย์ภายในคืออะไรโยมเช่นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อ ตาหูจมูกลิ้นแขนขาอวัยวะทุกส่วน ที่เป็นสมบัติภายในของเราเนี่ยก็ยังเอาไปในโลกหน้าไม่ได้นะไม่ใช่อะไรที่จะเป็นของตนที่แท้จริงนะยังต้องทิ้งซากศพไว้ในโลกนี้ ให้คนอื่นเขาเอาไปเผาทิ้ง ให้คนอื่นเขาเอาไปฝังนะ ตัวเองยังเผาตัวเองไม่ได้โยม ตัวเองก็ยังฝังตัวเองไม่ได้นะ เรียกว่าต้อง อทอดทิ้งไว้ในโลกนี้ ให้ตกเป็นภาระของคนอื่นเขา จะป่วยกาบใหญ่ถึงว่าชาติหน้าเนี่ยเราจะขนเอาอะไรอะไรไปได้โยม ดังนั้นพระดำรัสที่ว่า โลกไม่มีอะไรเป็นของของตนเนี่ยจึงเป็นสัจธรรมจึงเป็นความจริงเป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้นะโยม เป็นความสูญสลาย ทีนี้เมื่อท่านพระรัฐบาลได้ พูดอย่างนี้แล้วพระเจ้าโกรพยะก็ กล่าวเหมือนเดิมนะว่าน่าอัศจรรย์น่าอัศจรรย์นะว่าไม่เคยมีมา ว่าโลกไม่มีอะไรเป็นของของตน จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงนี้อันพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสดีแล้ว ท่านรัฐบาลเป็นความจริงโลก ไม่มีอะไรเป็นของของตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป ท่านรัฐบาลกล่าวว่า โลกพร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหาดังนี้ก็เนื้อความแห่งภาษิตนี้จะพึงเห็นได้อย่างไร ดูก่อนมหาบพิตร มหาบพิตรจะเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน มหาบพิตรทรงครอบครองกุรุรัฐอันเจริญอยู่หรือ อย่างนั้นท่านรัฐบาลข้าพเจ้า ครอบครองกุรุรัฐอันเจริญอยู่ มหาบพิตรจักเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน ราชบุตรของมหาบพิตร ที่กุรุรัฐนี้เป็นที่เชื่อถือได้เป็นคนมีเหตุ พึงมาจากทิศบุรพา คือทิศตะวันออกนะเข้า เขาเข้ามาเฝ้ามหาบพิตรแล้วกราบทูลว่าขอเดชะมหาราชเจ้าพระองค์ พึงทรงทราบว่าข้าพระพุทธเจ้ามาจากทิศบุรพาทิศโน้น นั้นข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นชนบทใหญ่ มั่งคั่งและเจริญมีชนมากมีมนุษย์เกลื่อนกลนในชนบทนั้นมีพลช้างพลม้าพลรถ พลเดินเท้ามีสัตว์อาชินะที่ฝึกแล้วมากมีเงินและทอง ทั้งที่ยังไม่ได้ทำทั้งที่ทำแล้วก็มาก ในชนบทนั้นสตรีปกครอง พระองค์อาจจะรบชนะได้ ด้วย กำลังพลประมาณเท่านั้น ขอพระองค์จงไปรบเอาเถิดมหาราชเจ้าดังนี้ มหาบพิตร จะทรงทำอย่างไรกะชนบทนั้น ดูก่อนท่านรัฐบาล พวกเรา ก็ไปรบเอาชนบทนั้นมาครอบครองเสียนะสิ อยากได้อีกโยมนะทั้งที่ตัวเองก็เป็นใหญ่ ในแผ่นดินแผ่นดินนี้นะแต่พอเห็นว่าที่เมืองโน้นนะ มีอิสริยยศมากแต่ว่าสตรีปกครองเนี่ยก็สามารถที่จะไปรบเอามาได้ก็ไปรบเอามา ไม่ต้องเสียเลือดเนื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วหากว่ามี บุรุษมาจากทิศ ปัจจิมนะทิศตะวันตกทิศอุดร ทิศเหนือแล้วก็ทิศทักษิณทิศใต้ก็มาทูลอย่างเดียวกันนี่แหละ ว่าที่โน้นที่โน้นน่ะมี แผ่นดินที่มากไปด้วยรัตนะต่างๆแต่สตรีปกครอง มหาบพิตรจะทำอย่างไร ดูก่อนท่านรัฐบาล พวกเราก็ไปรบเอาชนบทนั้นมาครอบครองเสียนะสิ อยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดโยมทั้งๆที่มีมากแล้วนะ ดูก่อนมหาบพิตร เนื้อความนี้แล อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงหมายถึงตรัสธรรมุทเทศข้อที่สี่ว่าโลก พล่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหา ที่อาตมาภาพรู้ เห็นและได้ฟังแล้ว จึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต เมื่อท่านพระรัฐบาล พูดอย่างนี้แล้ว ตอบอย่างนี้แล้วนะ พระเจ้าโกรพยะก็ตรัสว่าดูก่อนท่านรัฐบาลน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาแล้วข้อที่ว่าโลก พล่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสแห่งตัณหานี้ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสดีแล้ว ท่านรัฐบาลเป็นความจริง โลกพร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสแห่งตัณหา โอ้ตกลงว่าธรรมุเทศสี่ข้อนี้ก็เป็นความจริงโดยส่วนเดียว พวกเราเองฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างโยมนะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมโยมพิจารณาดูนะโยมธรรมุเทศสี่ข้อซึ่งเป็นหลักธรรมะหมวดใหญ่ๆที่เราควรจะนำมาพิจารณาว่า ชีวิตของเราที่ ผ่านมาแล้วก็ดีเนี่ยหรือว่าที่หลงเหลืออยู่ก็ดีเนี่ย จะทำอะไร ที่ผ่านมาแล้วได้ทำอะไรที่เป็นสาระให้กับชีวิตบ้าง ก่อนที่ชีวิตนี้จะ ล้มหายตายจากเสื่อมสลายไปกับพื้นแผ่นดินหรือว่าชีวิต ที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย เราจะทำอะไรดีที่เป็นสาระแก่นสารของชีวิต ก่อนที่ธาตุขันธ์อันนี้จะเสื่อมสลาย ไปกับดินเหลือแต่ความว่างเปล่าว่าไม่มีอะไรอะไรเป็นของของตน นอกจากบารมีธรรมเท่านั้นแหละโยมที่จะเป็นบารมี ที่จะเป็นของของตนอย่างแท้จริง วันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่